สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้ผมนายแพทย์สลักธรรม โตจิราการนะครับ ก็ มาจัด Facebook Live นะครับ แทนคุณพ่อนายแพทย์เหวงโตจิราการนะครับ ซึ่งกำลัง ปฏิบัติภารกิจประชาธิปไตย นะครับณเรือนจำคลองเปรมนะครับ ซึ่ง เราก็ หวังว่านะครับท่านจะได้ออกมาปฏิบัติภารกิจประชาธิปไตยข้างนอกเนี่ยใน เร็ววัน นะครับ ก็เรื่องแรกนะครับวันนี้เนี่ยที่จะมาคุยกันนะครับ ก่อนที่จะไปคุยถึงเนื้อหาหลักก็คือขอแจ้งข่าวสักเล็กน้อยนะครับว่า วันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับทางแกนนำนปชนะครับก็จะมีนัดไปขึ้นศาลอาญารัชดานะครับตั้งแต่เวลา 9:00 น.เป็นต้นไปนะครับ ซึ่ง ถ้าใครมีเวลานะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้ทุกท่านนะครับ ไปร่วม ให้กำลังใจแกนนำนปชด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ ไม่มีเวลานะครับที่จะไปที่ศาลอาญานะครับ ก็สามารถที่จะเขียนจดหมายถึงแกนนำในเรือนจำได้นะครับโดยมีรายละเอียดตามนี้นะครับ ก็ สำหรับคนที่ต้องการเขียนถึงคุณวีรการมุสิกพงศ์นะครับ แล้วก็คุณพ่อผมนายแพทย์เหวงโตจิราการ ก็สามารถที่จะส่งมาที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ นะครับ 33/2 ถนนงามวงวานเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 นะครับ ส่วนสำหรับคนที่จะเขียนถึงท่านณัฐวุฒิใสเกื้อนะครับ คุณวิภูแถลงพัฒนาภูมิไทย รวมถึงคุณพายัพปั้นเกตนะครับ ก็รบกวนระบุท้ายชื่อด้วยว่าแดน 2 นะครับ แล้วก็ส่งมาที่ 33 เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร แขวงลาดยาว เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร 10900 ครับก็จดหมายนะครับก็ความยาวไม่เกิน 15 บรรทัด 1 หน้ากระดาษ A4 นะครับ ใช้ถ้อยคำสุภาพไม่รุนแรงไม่หยาบคาย แล้วก็ไม่ขัดต่อศีลธรรมนะครับ ก็ประเด็นที่วันนี้จะมาคุยกันนะครับ ประเด็นหลักก็คือการชุมนุมนะครับของ เยาวชนนะครับ แล้วก็ของประชาชนทั่วประเทศนะครับ เพื่อแสดง ให้ทางรัฐบาลนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีอำนาจนะครับทั้งที่อยู่ในรัฐบาลนะครับ แล้วก็พยายามที่จะหนุนช่วยรัฐบาลเนี่ยรับรู้ว่านะครับ ประชาชนเนี่ยไม่พอใจต่อ การปกครองนะครับที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งนอกจากการชุมนุมในลักษณะทั่วไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าใน ตอนนี้เนี่ยการชุมนุมเนี่ยมีลักษณะที่มีสีสันเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเมื่อวันที่ 25 นะครับ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็มีม็อบไม่มุ้งมิ้งแต่ตุ้งติ้งนะครับ ซึ่ง แกนนำในการจัดก็คือกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ นะครับซึ่งนอกจากข้อเสนอ3ข้อนะครับที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมทุกกลุ่มเนี่ย ยอมรับร่วมกันนะครับก็คือหยุดคุกคามประชาชนนะครับร่างรัฐธรรมนูญใหม่ นะครับแล้วก็ยุบสภาแล้วเนี่ยครับทางกลุ่มนี้เนี่ยก็ได้เพิ่ม ข้อเรียกร้องนะครับเรื่องของ การแต่งงานที่มีความเสมอภาคนะครับของบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศด้วยนะครับซึ่งประชาชนเนี่ยก็ได้เข้ามาร่วมชุมนุมด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งที่ผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศหรือไม่ก็ตามนะครับซึ่งผมก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดี นะครับเพราะว่า มันจะได้ทำให้ประชาชนทั่วๆไปเนี่ยได้เข้าใจ นะครับแล้วก็เป็นแนวร่วมนะครับ ในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย นะครับเพราะว่าก็ต้องบอกกันนะครับว่า มีแต่สังคมที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง นะครับซึ่งมองเห็นทุกคนเนี่ยมีความเท่าเทียมกัน นะครับไม่ว่าบุคคลเหล่านั้นจะมีความแตกต่างอย่างไรก็ตามนะครับแต่ว่ามีฐานะที่เท่าเทียมกัน ต้องมีสังคมลักษณะแบบนั้นเท่านั้นนะครับกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ย ถึงจะมีโอกาสที่จะมี ความเสมอภาคทางสิทธิทางการเมืองและสิทธิทางเศรษฐกิจ นะครับ แล้วก็ มีเทรนด์หลายๆอย่างนะครับก็ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะไปดูกันได้นะครับอย่างเช่นเรื่องของตุ๊กตานะครับหรือการ ใช้ภาษาที่เป็นเฉพาะนะครับของกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศเป็นต้นนะครับส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งที่ น่าสนใจซึ่งจัดติดต่อกันวันรุ่งขึ้นเลยนะครับก็คือกิจกรรม กินแม็กนะครับแล้วก็วิ่งแฮมทาโร่นะครับซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ เกิดขึ้นในวันรุ่งขึ้นนะครับโดยกิจกรรมกินแม็กเนี่ยก็นำโดยคุณสมบัติบุญงามอนงนะครับหรือนุริง นะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็ได้ สามารถที่จะดึงคนรุ่นที่เป็นตั้งแต่วัยกลางคนหรือคนที่เคยร่วมการต่อสู้มาตั้งแต่ปี 2553 หรือแม้กระทั่งไปถึงปี 2549 นะครับ ให้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของ ร้านแมคโดนัลล์ ตรง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับซึ่งก็จะมีผู้เข้ามาร่วมชุมนุมเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นจำนวนไม่น้อยเลยนะครับซึ่งคุณนุริงเนี่ยเขาก็ได้พยายามจะเสนอมาแล้วว่าการต่อสู้เนี่ยไม่จำเป็นต้องจัดม็อบอย่างเดียวแต่สามารถที่จะเป็นการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ให้มีกลยุทธ์ที่มีความหลากหลายนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับก็มีการชุมนุมนะครับของกลุ่มน้องๆเยาวชนนะครับซึ่งจัดกิจกรรมวิ่งแฮมทาโร่นะครับสำหรับท่านที่อาจจะไม่เข้าใจ เรื่องของแฮมทาโร่เนี่ยครับคือแฮมทาโร่เนี่ยก็คือเป็น การ์ตูนนะครับที่ มีเป็นหนูแฮมสเตอร์นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆเขาของหนูแฮมสเตอร์กลุ่มนี้เนี่ยจำนวนมาก นะครับเข้ามานะครับโดย ทางกลุ่มเนี่ยก็ให้ข้อเสนอที่มีความคมคายเลยนะครับว่าถ้าท่านผู้ชมท่านไหนลองสังเกตหนูแฮมสเตอร์จะเห็นว่าหนูแฮมสเตอร์เนี่ย จะพยายามวิ่งไปทั่วกรงเลย นะครับเพื่อที่จะหาทางออกไปสู่เสรีภาพนะครับแล้วก็ทางกลุ่มที่จัดงานเนี่ยเขาก็ได้ให้ ข้อคิดที่น่าสนใจว่าในตอนนี้เนี่ยสังคมไทยเนี่ยมันเหมือนกับอยู่ในกรงที่มีเครื่องแบกอยู่หนักมากนะครับแล้วก็กำลังจะพังแหล่มิพังแหล่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของพวกเราซึ่งมี ว่าเราจะกลายเป็นหนูแฮมสเตอร์ ที่จะต้องอยู่ในกรงที่พังทลายลงมาแล้วก็เสียชีวิตไปพร้อมกับกรงนั้นหรือเราจะดิ้นรนเพื่อ ให้ได้มาซึ่งอิสรภาพนะครับซึ่งเขาก็จะมีเพลงมีอะไรมี prop น่ารักน่ารักด้วย นะครับนี่ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นในเพลงของเขาก็จะมีท่อนหนึ่งบอกว่าภาษีประชาชนอร่อยไหมของนะครับซึ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่ามี ภาพนะครับที่ มีความน่ารักน่ารักเนี่ยออกมานะครับซึ่ง นี่แล้วก็นี่ก็เป็นภาพกิจกรรมในตอนวิ่งนะครับซึ่ง ถ้าใครได้ดูไลฟ์ในวันนั้นเนี่ยก็คงจะเห็นว่ามีกลุ่มลุงลุงป้าป้านะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ร่วมกิจกรรมทานแม็กเนี่ยเขาก็ออกมาช่วยให้การสนับสนุน นะครับ การชุมนุมนะครับของกลุ่ม ที่วิ่งแฮมทาโร่กลุ่มนี้ด้วยแล้วก็ กลุ่มตอนนี้นะครับถ้าลองดูการชุมนุมนะครับจะเห็นว่ากิจกรรมที่จะต้องเพิ่มมาอีกอันหนึ่งแล้วนะครับในไม่ว่าจะเป็นชุมนุมที่ไหนจะต้องมีการวิ่งแฮมทาโร่เนี่ย ด้วยเสมอก็กลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่อันหนึ่งนะครับในการชุมนุมเพื่อที่จะแสดงความไม่เห็นด้วยต่อการปกครองของรัฐบาลในปัจจุบัน นี้อยู่นะครับซึ่งผมมองว่า นะครับข้อดีของการที่มีการ กิจกรรมในลักษณะนี้นะครับมันสะท้อนให้เห็นว่าการชุมนุมเนี่ยเป็นเรื่องที่คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาสามารถที่จะคิดสร้างสรรค์เรื่องอะไรต่างๆเข้ามาและการที่มีกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยทำให้การชุมนุมเนี่ยดูไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเป็นสิ่งที่เรียกว่า ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าร่วมได้ นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ไปชุมนุมแล้วยืดได้นะครับภาษาอังกฤษก็อาจจะใช้คำว่า fashionable นะครับก็คือดูแลเข้าตามเทรนด์ตามแฟชั่นนะครับในขณะที่การชุมนุมของ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับจะเข้าเทรนด์เข้าแฟชั่นหรือเปล่าเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูในตอนหลังอีกทีหนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวอยากจะให้ดู ว่านอกจากวันที่ 25 ที่ผ่านมาแล้วยังมีการ อีกหลายกิจกรรมเลยนะครับหลายๆที่ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับที่ นนทบุรี นะครับเมื่อวันที่ 29 ที่ผ่านมาซึ่งก็มีผู้เข้าไปร่วมชุมนุมเนี่ยเป็นจำนวนไม่น้อยนี่คือตอนแรกนะครับนี่ก็คือตอนหลัง นะครับแล้วก็การชุมนุมเนี่ยก็ลามไปทั่วประเทศเลยนะครับเอาช่วง นะครับอย่างเช่น เอาแค่เมื่อวานนี้นะครับก็คือวันที่29เนี่ยก็มี ที่ การชุมนุมที่สุพรรณบุรีนะครับที่น่าน นะครับแล้วก็ที่เมืองเลย ด้วยนะครับก็ แสดงให้เห็นว่าการชุมนุมเนี่ยมันก็จะแตกต่างจากในอดีตและที่ว่าจะต้องมีการรวมศูนย์ผู้ชุมนุมเนี่ยเข้ามาชุมนุม เป็นจำนวนมากในเมืองหลวงนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ย มันก็ อาจจะทำให้เกิดการสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการปะทะกันและการปราบปรามเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าการชุมนุมเป็นอย่างนี้ก็แปลว่ามันสามารถที่จะมีการจัดชุมนุมเนี่ยตามที่ต่างๆทั่วประเทศได้นะครับแล้วก็แม้ว่าจะจับแกนนำกลุ่มหนึ่งไปแล้วเนี่ยการชุมนุมก็มันยังเกิดขึ้นได้เพราะว่าแต่ละกลุ่มก็เป็นแกนนำแต่ละที่เลยที่อาจจะไม่ได้ ทีนี้นะครับก็ต่อมานะครับก็คือ เรื่องของ การชุมนุมในวันนี้นะครับก็ จะมีการชุมนุมตอนแรกเนี่ยจะมีการชุมนุมที่ฝั่งธนบุรีด้วยนะครับแต่ว่าเท่าที่ทราบคือว่า เขา มีความกังวลเรื่องความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยให้การชุมนุมหลักเนี่ยยุบจากตรงบริเวณวงเวียนใหญ่เนี่ยมาที่ตรงบริเวณ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ นะครับซึ่งแต่ก็มีการชุมนุมที่เป็นกิจกรรมวิ่งแฮมทาโร่เนี่ยที่บริเวณรอบ วงเวียนใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันอยู่นะครับแต่ว่าเป็นกิจกรรมสั้นๆเพื่อไม่ให้เกิดความปะทะการสุ่มเสี่ยงเหตุผลที่มีเพราะว่า ในจังหวะนี้นะครับมันก็มีข่าวที่ตอนแรกมีคนมีความกังวลว่ามันจะเกิดเป็นลักษณะของ6ตุลาโมเดลหรือเปล่าก็คือ มีการจัดตั้งกองกำลัง นะครับของอีกฝั่งหนึ่งนะครับอย่าง ข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็คือมี กลุ่มหนึ่งซึ่งใช้ชื่อว่ากลุ่มอาชีวะช่วยชาติรวมพลังปกป้องสถาบัน นะครับซึ่งตอนแรกเขาก็นัดวันที่30กรกฎาคมนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเราไปดู นะครับก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้เคยออกมาเคลื่อนไหวร่วมกับกลุ่มกปปส.แล้วก็เท่าที่ทราบก็คือว่าแกนนำบางคนเนี่ยก็ เคยไปทำงานทางการเมืองร่วมกับกลุ่มที่พัฒนาต่อยอดมาจากกปปส.ด้วยนะครับแต่ว่า พอมาดูการชุมนุมในวันนี้หลายๆคนอาจจะเบาใจเพราะว่าลองดูกลุ่มที่เขามาชุมนุมนะครับมันก็ดูไม่เหมือนกับกลุ่มนักเรียนอาชีวะ นะครับเหมือนอย่างที่เขาโฆษณากันในตอนแรกสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็การกลับกลายเป็นเรื่องตรงกันข้ามเลยว่า เลยทำให้นักเรียนอาชีวะที่รักประชาธิปไตยจำนวนไม่น้อยเนี่ยเขาเริ่มตัดสินใจที่จะรวมกลุ่มกันเนี่ยเพื่อที่จะแสดงจุดยืนว่าเขาเนี่ยไม่ใช่กลุ่มอาชีวะทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่เป็นกลุ่มที่จะไปสังกัดความคิดแบบกลุ่มอาชีวะช่วยชาติอย่างเดียวเท่านั้น นะครับแต่ว่าเป็นกลุ่มที่ มีการ รักประชาธิปไตยนะครับ และก็ต้องการที่ให้ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ซึ่ง ผมนะครับก็ คิดว่านะครับโอเคในตอนนี้เนี่ยการจัดตั้งของทางฝ่ายต่อต้านประชาธิปไตยเนี่ยในระดับมวลชนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้มแข็งมาก แต่ ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองอยู่ดีนะครับ ว่าจะมีความพยายามปลุกระดมนะครับ เพื่อทำให้เกิด 6 ตุลาโมเดลหรือเปล่า ปลุกระดมรอบแรกอาจจะยังไม่สำเร็จ แต่ถ้าปลุกระดมไปเรื่อยๆเนี่ยก็ไม่แน่นะครับ ก็ต้องเป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องพยายามที่จะระมัดระวัง แล้วก็ต้องพยายามรับมือต่อไป นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็สำหรับท่านที่ต้องการที่จะติดตามการชุมนุม นะครับ เพื่อที่จะแสดงพลังของประชาชนในวันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะรับชมได้ทางช่อง UDD News นะครับ ซึ่งก็มีถ่ายไลฟ์นะครับที่ การชุมนุมที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือด้วยนะครับ แล้วก็มีที่อื่นๆ แล้วก็มีรูปมีข่าวอะไรต่างๆนะครับ เป็นจำนวนมากในตอนนี้นะครับ ก็ สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ